แสนพิสุทธิ์ สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า มิ่งมงคลธรรมราชา ประจักษ์ปัญญาทั่วแคว้นแดนไทย ราชมงคลธัญบุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้ เกียรติขจรไปไกลเลื่องลือชื่อบัวสวรรค์ ธัญบุรี
ลำดับถัดไปกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรัตน์ มากเทศพงศ์รองคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ฝ่ายวิชาการกล่าวรายงานค่ะ
เรียนคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ประธานในพิธี คณะกรรมการจัดงานโครงการสำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ 4 ขอกราบขอบพระคุณท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีสำเร็จการศึกษา ให้กับผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ 4 ในวันนี้ คณะกรรมการจัดงานโครงการ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ 4 ได้ตระหนักถึงโครงสร้างประชากรของประเทศไทย ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปโดยมีกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่ากลุ่มแรงงานอย่างรวดเร็ว จำนวนประชากรวัยทำงานลดลง แต่ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ในขณะที่การจัดบริการด้านสุขภาพจำเป็นต้องมีบุคลากรทางด้านสุขภาพ ให้การดูแล ทั้งการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ดูแลประคับประคองในระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ในขณะที่มีความขาดแคลนวิชาชีพพยาบาลในการให้บริการ คณะพยาบาลศาสตร์ จึงเป็นสถาบันที่จัดการศึกษาในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และมีศักยภาพพร้อมที่จะผลิตบุคลากรด้านสุขภาพ จึงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล โดยหลักสูตรได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาล และได้ดำเนินการเปิดการศึกษาเป็นรุ่นที่ 4 ในวันที่ 24 มิถุนายน 2566 โดยหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล มีการเรียนการสอน 2 ภาคการศึกษาปกติและ 1 ภาคฤดูร้อน จำนวน 36 หน่วยกิต โดยมีความมุ่งหวังให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณสมบัติให้บริการด้านสุขภาพอนามัย แก่ผู้ที่มีความเบี่ยงเบนสุขภาพที่ไม่ซับซ้อนแก่บุคคลทั่วไป ในสถานบริการสุขภาพทุกระดับ และที่บ้านโดยครอบคลุมด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ภาวะแทรกซ้อนและอันตรายต่างๆ การฟื้นฟูสภาพภายใต้การควบคุมของผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล หรือผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและผดุงครรภ์ มีทัศนคติที่ดีต่อการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถให้ความร่วมมือกับบุคลากรในทีมสุขภาพได้ ซึ่งการดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากคณาจารย์ของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โรงพยาบาลธัญบุรี โรงพยาบาลคลองหลวง โรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานี โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ โรงพยาบาลประชาธิปัตย์ โรงพยาบาลนครนายก โรงพยาบาลปทุมเวช โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช โรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอส โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นต้น ขณะนี้นักศึกษาในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ 4 ได้สำเร็จการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาครั้งนี้จำนวน 68 ราย รายนามนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ปีการศึกษา 2566 มีรายนามดังต่อไปนี้ นางสาวปณิตศรีเพ็ญ นางสาวโรสลินแจ้งใจ นางสาวทินประภาพอกพูน นางสาวนาวาพวง นางสาวสุชานาถก้อนแก้ว นางสาวกัญญพักษ์สันเพชร นางสาวณัฐริกาสมานรัก นางสาวอรวรรณมาเยอะ นางสาวปุณณภาสอดส่อง นางสาวจิราพรทับไกล นางสาวธนัทนันท์จันปาลี นางประภัสสรอิมี นางสาวภกาวรรณอ่อนซวง นางสาวพัชราพรฉายเนตร นางสาวเกษรินกิ่มเปี่ยม นางสาววิชุตายุทธแสง นางสาวอัชราเครือแก้ว นางสาวภัทรวดีสุราย นางสาวธัญรัตน์สายวังเกลี้ยง นางสาวพันนิพานนท์สระเกต นางสาวธนัยนันท์สิริวงศ์ นางสาวสิริพรบริบูรณ์ นางสาวพรชนัทเครือวัน นางสาวจันจิรารักษาพล นางสาวสิริพรศรีสะอาด นางสาวสุกัญญาพรหมบูรณ์ นางพรพกาฤทธิบัณฑิต นางสาวอัยเรศสว่างประทีป นางสาวเดือนเพ็ญคันทัพไทย นางสาวตามตะวันมหาชัย นางสาวบุษบาสุขแก้ว นางสาวโสภิตาเพชรสุข นางสาวชยากรนาคแก้ว นางสาวพัฒสอนห้วยหงทอง นางสาวนิตยาเบี้ยทอง นางสาวทิพากรบุปผา นางปิยพรสุขราช นางสาวนพรัตน์ยะภักดี นางสาวพรอนงพรอราม นางสาวสุการดาเกิดมาก นางสาวอภิญญาอ่อนน่วม นางสาวอาทิตยาสัมมจาริน นางสาวจีรนันท์อยู่ประพัฒน์ นางสาวธีราพรเพ็งอังคาร นางสาวอมรวดีกิริยาดี นางกฤษพัฒน์ประจิต นางสาวกัญญารัตน์กุ้ยเอี้ย นางสาวกิติพรกลิ่นหอม นางสาวกฤษณาบุปผาชาติ นางสาวจุฑามาศประไพรัตน์ นางสาวปิยมาศตุ่นก่อ นางสาวหุไมรีตู้ดำ นางสาวทิพวรรณจันทละเกษมสุข นางสาวยุทธวรรณจิตสุภา นางสาวกัญญาณีกลึกกลอง นางสาวสนิทนันท์ธนันเดชฐานนท์ นางสาวศิริลักษณ์วรรณพัฒน์ นางสาวเบญญาภาบุญมาเลิศ นางสาวกมลวรรณทับเกต นางสาวกุมารีภูลผล นางสาวกรกมลรูปอุทัย นางสาวลุ่งทิวาลิ่วประเสริฐคง นางสาวฐานิตาโตมี นางเลฮาเนลาเมซานี นางสาวปนัดดาคงมั่น นายณัฐวุฒิคำพิลา นายวัชระชัยคำ และนายอชิรวิทย์โกศินทร์ และในจำนวนผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลครั้งนี้ มีผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนรวมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติตลอดหลักสูตรในระดับดีเยี่ยม คะแนนเฉลี่ยสะสม 3.81 3.87 จำนวน1ราย คือ นางสาวสนิทนันท์ ธนันเดชฐานนท์
ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำปฏิญาณโดยตัวแทนผู้สำเร็จการศึกษา
ข้าพเจ้านางสาวศศิธนันท์ ธนันเดชฐานนท์ ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อที่ประชุมณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าจะเทิดทูน และจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะปฏิบัติตน ต่อผู้มีพระคุณ ด้วยความเคารพ และกตัญญู จะใช้ศิลปวิทยาการ ที่มหาวิทยาลัย ได้ประสิทธิ์ประสาท ในการประกอบกิจการงาน โดยสุจริต จะตั้งมั่นจิต ให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม จักน้อมนำเกียรติคุณ ของวิชาชีพ ให้เกริกไกร รักษาไว้ ซึ่งจริยธรรมอันดีสืบไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ยิ่งพระภูวดล ทรงยานามให้
สีน้ำเงิน เด่นงาม
อารามการใจ
เกียรติคุณสมงามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี ทุกคนร่วมใจเดียวกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เทิดแด่องค์ราชันถวายชีวี ดอกบัวบานไม่รู้โรยลา เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะโลกยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ราชมงคล ยิ่งพระภูวดล ราชทานสมญานามให้
สีน้ำเงิน เด่นงาม
อารามการใจ
เกียรติคุณสมงามยิ่งใหญ่
ล้ำเลอค่า
จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรี ทุกคนร่วมใจเดียวกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเทิดมัน เทิดแด่องค์ราชันถวายชีวี ดอกบัวบาน
ไม่รู้เลยลา
เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะดลงยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.พูนสุขหิงคานนท์คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์กล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาครับ
ว่ามันจะไม่ได้ยินนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกนี่ก็ได้นะ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ ผู้เข้าอบรมซึ่งสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลณวันนี้นะคะ ทุกคนคงดีใจเนาะ วันที่เริ่มต้นปฐมนิเทศก็มีความรู้สึกว่าพวกเรายังไม่แน่ใจว่าจะเรียนจนกระทั่งสำเร็จไหม วันนี้เป็นไงคะ สำเร็จแล้วนะคะสามารถที่จะดำรงตนเป็นคนที่ปฏิบัติงานในบทบาทของผู้ช่วยพยาบาลได้อย่างเต็มความภาคภูมิ ครูในฐานะที่เป็นผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีก็ต้องขอขอบพระคุณผู้เข้าอบรมทุกท่านที่ให้เกียรติกับคณะพยาบาลศาสตร์มาเป็นลูกศิษย์ของเราอบรมในหลักสูตร1 ปีแล้วสำเร็จไปพร้อมกับเข็มที่พวกเราได้รับอันนี้คือพิชัยมงกุฎ ของราชมงคล ซึ่งประดับอยู่บนปกของผู้เข้าอบรมซึ่งสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ครูคง อยากจะขอพวกเราณที่นี้ว่า เกียรติภูมิของการเป็นผู้สำเร็จ การอบรมในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล เราจงภูมิใจ อย่าท้อถอยต่อสิ่งที่เราได้ในวันนี้ ให้เรามุ่งมั่นพัฒนาใฝ่รู้ต่อไปในอนาคต ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเปรียบเทียบ กับคนอื่น ขอให้เราเปรียบเทียบ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นเกิดมาจนปัจจุบันนี้เรามีความรุ่งเรืองมีความพัฒนามีความสามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ครอบครัวได้ให้มีความสุขเท่าที่อัตภาพของเรามี ครูหวังใจว่าพวกเราจะเป็น เครือข่ายที่จะนำความ สุขนะคะให้กับประชาชน จะต้องนำเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปปฏิบัติการพยาบาลอย่างสมเกียรติของผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดี แล้วไม่สร้างตนให้ต่ำไปกว่าสิ่งที่เราควรมีใน ความเป็นผู้ช่วยพยาบาล จะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ต้องปฏิบัติตนให้เขารักนะคะแล้วให้เขา ไว้เนื้อเชื่อใจด้วยความสุจริต ตรงต่อหน้าที่ไม่ละเลยผู้ป่วย แล้วก็กระทำการทุกอย่างด้วยสติ ด้วยความมั่นใจด้วยการประยุกต์ความรู้ความสามารถทักษะที่อาจารย์มอบให้ในการศึกษาอบรม1ปีนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จกับการ ดำรงชีวิตต่อไปจากนี้ ผู้เข้าอบรมคงจะแปลกใจถ้าเปิดปก ที่เรามอบให้ ในนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวการใส่ประกาศนียบัตรที่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าเรากำลังรออนุมัติจากสภาการพยาบาล แต่ผู้สำเร็จทุกคนสามารถประกอบ การปฏิบัติการเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้สมบูรณ์นับตั้งแต่วันสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วเพราะเราครบหลักสูตรผ่านการอนุมัติจากสภาวิชาการ และเราได้ดำเนินการจัดทำ แบบ รับรองนะคะว่าทุกคนสามารถเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนใบประกาศนียบัตรจะจัดส่งทางไปรษณีย์ หลังจากที่สภามหาวิทยาลัยอนุมัติเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วควรจะอนุมัติตั้งแต่วันที่31นะคะแต่เนื่องจากว่ามีกระบวนการพิจารณานั้นเลื่อนออกไปเป็นวันที่6ทำให้ประกาศนียบัตรนั้นยังไม่ได้ลงนาม เพราะฉะนั้นทางคณะพยาบาลศาสตร์จะดำเนินการจัดส่ง นะคะใบประกาศนียบัตรตัวจริงให้กับนักศึกษาตามบ้านเนาะที่นักศึกษาได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วเขียนไม่ถูกอย่าโทษอาจารย์เนาะ เพราะนักศึกษาบอกให้ส่งไปที่นั่นเราจะส่งโดยลงทะเบียนไปให้นักศึกษาก็คอยรับตัวจริง ถ้ายังไงยังไม่ได้ยังไงก็ขอให้ติดตามที่คุณจักรพันธ์นะคะเราจะจัดส่งไปโดยเร็วหลังจากที่ลงนามแล้วจากนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราภูมิใจในสิ่งที่เราสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้ว แล้วขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือทุกท่านนะคะได้น้อมนำให้ ลูกศิษย์ครูซึ่งผ่านการอบรมในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลประสบแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จในทางที่ชอบแล้วเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครอบครัวแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางคณะจะช่วยได้ขอให้กลับมาบ้านเพื่อเราจะได้ช่วยกันดูแลขอบพระคุณค่ะ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตจัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปร่วมกัน ขออนุญาตเก้าอี้2แถวแรกนะคะ เดี๋ยวนั่งรอด้านในสักครู่นะคะ
ประกายแสงแห่งปัญญา ส่องให้ฟ้าเมืองทันงดงาม เรื่องรองอารามสายน้ำปทุมธานี หลากชีวิต หลากความฝันมารวมกันณที่แห่งนี้ เพื่อก้าวไปเป็นคนดีของสังคมไทย ด้วยศรัทธาและความมุ่งหวัง ยึดมรรคแปดสู่ทางที่หมาย ภาคเพียรมุ่งมั่นตั้งใจ สมเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่แสนล้ำค่า แสนพิสุทธิ์ สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า มิ่งมงคลธรรมราชา ประจักษ์ปัญญาทั่วแคว้นแดนไทย ราชมงคลธัญบุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้ เกียรติขจรไปไกลเรื่องลือชื่อบัวสวรรค์ ธัญบุรี